ครับผม ตอนนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่สองครับผม แต่ว่าเรามาเบิ่งกันครับ เมื่อหั้นผมเตะหาบ่วงจนมุ่นอุ้ยปุ้ยแต่ว่ามันถืกอยู่นี่แหละครับ อี พี ที่สองมาแล้วเปิดคลิปมากับมานมานครับผมนี่แหละอยู่กับผมพรานเตยคือเก่าครับ ผมก็เป็นหยังคือบ่ถ่ายหน้าถ่ายตาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ก็คือว่าแหละครับยามคืนมืด <laughs> เฮ้ยยังคลิปที่ผมเคยตัดไปแล้วมันมืดแน่ครับผม มาเบิ่งกันเด้อครับบัดว่าสิโตส่ำใดใหญ่บ่สิเป็นหนูโอ้หนูใหญ่ครับผมหนูพุกใหญ่ครับนี่ครับผมโอ้โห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 คนที่มาเข้าฮู้ทันแล้วนี่ผมส่งแล้ว <laughs> คนที่มาเข้าฮู้ครับนี่ฮู้อยู่นี่นี่ครับห้อยขวดเป็นขี้ควายอยู่นี่ครับอีกปล่องหนึ่งเป็นปล่องสัวเลยครับแต่ว่าผมดักไว้นี่นะครับนี่ห้อยต่ำกลับไปกลับมาครับใส่เสียงหลักแต่ว่าใส่เป็นแปลนลองเบิ่งเป็นหนูน้อยหนูใหญ่กับบวกกับมื้อนี้ครับผมลองใส่บ่วงแบบไอ้หลักไกลๆทางเบิ่งครับว่าตามจริงแล้วเซียนที่เขาบอกว่าใส่บ่วงใกล้ทางหนูมันบ่ถูกบ่วงแม่นอีหลีบ่เนาะขออภัยหลายเด้อครับเสียงพรานเตยก็เป็นหวัดครับมื้อนี้มันหนาวอากาศเย็นแรงครับมื้อนี้ครับผมก็ครับนี่ครับขออนุญาตปลดเอาหนูตัวนี้ก่อนเด้อครับนี่จับเป็นครับผมเอ๊ะเป็นหนูพุกใหญ่หรือหนูพุกน้อยหนูตีนดำบ่โอ้หนูตีนดำบ่นี่มันยาวปานนี้ <laughs> สิแม่นล่ะครับแต่ว่าขี้ก้อนท่ออิหยังนี่ครับครับกลับไปเบิ่งกันเลยครับผมเสียงอาจสิเป็นแปลกๆหน่อยนะครับผม <laughs> ขออนุญาตปลดเอาหนูตัวนี้ก่อนคันไมค์มันช็อตก็ขออนุญาตขอโทษขออภัยเด้อครับเบิ่งครับหนูมันดึงบ่วงผมสิเข้าไปในรูโอ้ขออนุญาตดูก่อนเอ้าโอ้โหโอ้ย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 คือดิ้นตัวนี้ไม่หาแนวของนำนะ โอ้โห อากาศนี่ไล่เหยียบเลยเด้อ <laughs> เฮ้ย โอ้ขออนุญาตปลดเด้อครับนี่หนูใหญ่ครับผมหนูใหญ่ฮะ ขออนุญาตปลดผมได้ยินแต่เสียงดังขวกๆอยู่อ้าววันเนาะ อ่ามันๆแล้วครับผมมันๆแล้ว อี พี ที่สองกับมันครับมันเนี่ยครับผมอะ ได้สามตัว บ่แม่นได้สองตัวครับได้สามตัวครับแต่ว่าตัวหนึ่งมันตัวน้อยอย่างนี้ผมเลยบ่ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ตอนแรกก็ว่าสิบ่เอาเอ๊ะใจหนึ่งใจสองมาไกลปานนี้เอาเลยรถเนาะ ครับผมนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าผมประมาท <laughs> เอาไว้ก่อนเด้อนี่ครับตัวหนู ก็ถือว่าตัวไข่เนี่ยครับใส่ได้เลยครับตัวบ่ได้น้อยกระทัดรัดกระทินลิ้นกระทัดรัด <laughs> บ่แม่นมิกกี้เมาส์นะครับบ้านผมก็เอิ้นมิกกี้เมาส์หนูน้อย ทอแกดดี้โมเนี่ย <laughs> ครับผมนี่แหละครับฮะขออนุญาตปลดก่อนเด้อครับนี่
อืม
โอ
นี่ตัวว่าไงนะ
้
แบบนี้เลยว่าพุ่นน่ะ
โหหนูมีแต่ตัวใหญ่ๆเบิดได้ครับโอ้ย
เออพุ่น
แต่อยู่คู่ใดคู่เตี้ยๆได้ปะ
เออนี่พูดเจียที่
อืม
เป็นมองต้นตาล
อ๋อ
เนี่ย
โอ้มีเบิดได้มีแต่ตัวใหญ่เลยครับนี่
เนี่ย เนี่ย
สามตัว
สี่
สี่ตัวกับอีก
ตัวหนึ่งหนูหน่อย
หน่อยตัวหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
นะครับมันๆครับผม
เฮ้ยตัวละ
สองตัวสามตัวนี่
เออ
หนูตัวหนึ่งมันข่อยกำลังปลดหนูอยู่จังได๋แล่นออกมา
นี่
แล่นนำทางไปไส
นี่แหละตัวใหญ่มาหันฟดเอาอยู่นี่คุ้มหางเนี่ย
อืม
อยู่กลางให้นั่ง กูเลยย้ายมานี่
โอ้คือคือ
ไป
อ่ะ อ่ะของย้ำเรื่องกันครับบัดผม จำมาได้แม่น้อยหนึ่งมัน โอ้โหนี่เปิดอยู่กลางทาง ให้เบิ่งของผมกันกับบัดสิได้อีกบ่ได้ตื่มกันอีกบ่สิบ่คืออยู่บ่ มันๆกับผมมันๆ โอ้ยถ้าไม่มันช็อตก็ขออภัยหลายๆครับผม เอาแล้วครับเอาแล้วเสียงดังขวกๆอยู่นี่แหละ โอ้บักใหญ่ครับผม บักใหญ่ครับโอ้เบิ่งหางดิล่ะโอ้ขออนุญาตปลดก่อนนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งกัดดิล่ะ ขออนุญาตปลดก่อนนะครับ นี่นะครับตัวหนูครับผมที่ได้ มีถุงนี่สามตัวด้วยครับ ถุงนี่สามตัวเอา เอาหลังนี้กระเตือครับผมเอา <laughs> วันนี้ หลังนี้กระตือครับผมอ๋อเป็นหนูหน่อยครับหนูติ้นตำหรือมั้งนี่ <laughs> เอาผมว่าอยู่นี่ครับไม้แต่ว่ามองนี้มุนอุยปุยเลยมันกัดตรงมาผีนะครับ แต่ว่าหนูใหญ่ถืออยู่หันกับนี่ไกลๆนี่เห็นแต่ไม้ขาวๆนี่ครับ กำลังข้าปวดอยู่ครับบ่รู้ว่ามันถืออยู่ซื่อนี่ครับอ่ะ ไปเบิ่งกันได้ครับขออนุญาตเก็บ ให้เรียบร้อยก่อนครับ จังไปเบิ่งไปลุ้นกันเด้อครับคณะเสียง คอยก็ขออภัยหลายๆ เอานี่เอานี่ก็ถืออยู่ครับ เอาเอานี่ลูกหนูใหญ่ครับผมตัวนี้ ตัวนี้ลูกหนูใหญ่เด้อครับนี่ <laughs> เอา อย่างเอาเบิ่งเอาบ่วงก็เป็นลมๆหมดเนาะ เอาเบิ่งอีกเรื่องหนามันติถืออยู่มาสามหลังอยู่นะเอาครับผมขออนุญาตปลดกันเด้อครับนะเลี้ยนหลังสามหลังเลยครับหมองนี้ ฮะมันหมานกับผมผ่านเตะมันหมานวันนี้ นกเจ้าบ่ครับมันจั่งใดก็บ่บอกก็คือบ่ตื่นล่ะสองตัวพุ่นลูกปืนคือจั่งหยังยังปัดปัดสองหม้องเลยครับ <laughs> เอาครับนี่ครับถือว่ารอบที่สองครับถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับเนาะยามรอบสองครับผมยามบ่หมดสำเร็จครับมีอีกทางหนึ่งยังบ่ทันได้ไปยามอยู่จักสิได้ไปบ่ได้ไปดอกผมว่าก็ได้เจ็ดตัวครับรอบนี้ไปไปเบิ่งกันเด้อครับวันนี้เขาทับแล้วสิได้ออกยามบ่ก็จังคอยเบิ่งกันครับผมหรือว่าบ่ได้ยามก็จังไปเบิ่งกันมื้อเช้าเลยเนาะครับเนาะเป็นจั่งใดสิมาบ่มานสิได้ตื่มกันอีกบ่สำหรับการหางหนูของคืนนี้ครับค่ำคืนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมันๆอยู่นะครับผ่านเตยรอบแรกก็ได้ไปจักตัวละสิบตัวรอบนี้ได้อีกเจ็ดนะครับเนาะถือว่าโอเคมันๆครับผมนกเจ้าบ่ครับหรือว่านกอีหยังมันนอนอยู่นี่ครับบินปุ๊บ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 นึงครับมาครับนี่ครับกลับทับห้องบันมันๆกับผมใหญ่เบิดก็ได้สี่ตัวบ่โอ้รอบแรกได้สามรอบสองได้สี่ก็เจ็ดตัวอยู่โอ้มีแต่ตัวใหญ่ครับรอบที่สองเราได้ครับผมกลับไปนี่พยายามน้ำซุ่มเก่าไปครับมันสิถือว่าว่าหันมันแลนหมองที่ว่ามันดึงเขาหู้ครับมันแลนอยู่ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับไปเบิ่งอีกหางเถียงกลับไปถือนะครับเนาะว่าหันก็เห็นหนูแลนอยู่ซื่อนี่ครับผมเป็นคนไว้อยู่ค่าเห็นแต่ขวยอยู่ทางหลังนะครับเนาะจักสิถือบ่ถือดอกสมมุติอันนี้นี่หลังหนึ่งอยู่นี่ครับบ่ได้ไม้ครับเอาเฟี้ยงโผล่เอาเทิงๆนี่ครับตัวหลังนี้ครับเรียบร้อยครับผมนี่นะเตรียมกันครับผมอ๋อเป็นหนูพุกไงครับผมหูใหญ่ๆจังซี่นี่ครับอ๋อตัวเป็นตัวไข่เนียอยู่นะครับนี่อ่ะหมดด้วยครับขออนุญาตเก็บก่อนวันนี้นี่อีกหลังหนึ่งใส่ไปสามหลังครับซื้อนี่ที่ครับเอาเฟี้ยงโผล่ไปแบบนี้เพราะว่าผมบ่ได้เอาแม็กมานำมันเลยบ่ได้หมายนะครับเนาะครับปะเขาทับกันเฮาบัดนี้ยามดีสิยามตลอดไอ้ฟังนี่แหละเบิ่งทรงแล้วก็พยายามเบิ่งซุ่งหนูขี้ดำซุ่งนั่นนี่นะครับเนาะห่างเดียวมันถือเติมกันอีกครับผมซุ่งหนูตีนต่ำตีนต่ำครับผมไปไปเบิ่งกันครับที่เป็นไงสิมันน้ำมันครับผม
เจ้าคันที่คันที่แล้วบ่ขาดหรอก
บ่ขาดดอกเฮาติดแล้วเฮาปลดเอามันได้รุ่นนี้
นี่แหละ ตัวหนูก็ได้โอ้นี่คนนี้เบิดด้วยนี่นี่ก็ได้มาวัง
โอ้
หัน
ยบ่เป็น
สองตัวนี่
อืม
นี่ก็ได้มาวังหันก็เจ้าได้จักตัวก็บ่รู้กันครับแต่ว่านี่แหละผลงานทั้งหมด
อืม
นี่ก็นี่ที่ของผมได้อยู่นี่นี่หกตัวเด้อ
อืม
นี่แหละอยู่ในถุงนี่จับเห็นแล้ว ยังเป็นแถวนี้มันลกคนยาก
หมูคุณเพิ่นมาบ่
มาไปอีก
เอ้า
เป็นไงผมไงมาสามสี่ตัว
โอ้
ยามมาท่านเหมิด
อืม
มาหอดนี่ไฟเหมิดวะ มานั่งตากไว้อยู่ไฟมึงเป็นตะไฟได้บ่เปิดให้มึงโอ้ยแหงคักของกู แต่ว่ายังขาหมูกู
กูก็ว่ามันเสียงไฟมึงอยู่หั่น
เอ้ยพ่อยังมี
อืม
ไอ้วนไหลหนูตัวอยุตาน่ะ
โอเคโอเค
อ่านอยู่เนาะ
ไหลไปแล้วมาพูด
อ่านอยู่อ่านอยู่
ยังยังแก่แก่ต้องมึงหมาดำมัน
อ่ะเงินเสายังลุ้นกันเด้อบ้านครับ
โอ้ยเดี๋ยว
เงินเสายังไปลุ้นกันอีกเทื่อนึงครับผม
โอ้ยกันหนูที่พวกกูสิได้บ่นี่วะ ถือค้อนไล่
ทั้งหมาทั้งแมวเลย
เนี่ยแล้วอะไร
ครับผมกราบอรุณสวัสดิ์สวัสดีตอนต่อครับผม ได้เวลาออกกู้บ่วงแล้วครับออกยามบ่วงครับผมออกกู้บ่วงกันละ ว่ายามมื้อเช้าคือสิบ่ได้ยามซื่อๆดอก <laughs> ต้องกู้นำเนาะครับเนาะบ่ซั่นก็ บ่ได้บ่วง ครับผม โอ้ยหลังจากที่ ได้มาวางคืนก็จะกินได้เลยครับ <laughs> ห้อยส้นสองหลังนี่ครับเดี๋ยว ทางขึ้นก็ เอ๊ะผมถ่ายไปยังไงเนี่ยเนาะ นี่เนี่ยทับมาเขาทับอยู่ <laughs> ครับ เดี๋ยวมันสองหลังส้นสองหลังเลยครับ นี่ครับกู้ไปกู้นี่แหละ เป็นจังไดสิมันมันเด้อครับจังคอยรุ่นกันต่อไปครับผม นี่แหละ อยู่กับผมพานเตย พานเตยผู้เก่ากับผม รอบเช้านี้กะ มันมาเด้ออีพ่อใหญ่อีพ่อใหญ่ <laughs> ที่ทางลูกหลานมาหาหางหนูเด้อหลานมันมันยามเช้า เช้านี้ได้เติมกันหลายตัวเด้อ สำหรับแต้มแรกของเฮากะเก็บใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าแต้มที่สองก็มาอีกแล้วครับผม ขออภัยหลายๆเดี๋ยวบ่ได้ถ่ายแต้มแรกให้เบิ่งเด้อครับเด้ออยู่ในกระเป๋านี่แหละ อ๋อตัวนี้จะเป็นหนูหยังเนาะเนี่ยโอ้โหโห กินเร็วเลยจวดจวดเลยครับนี่ครับ ตัวแรก <laughs> มันตัวใหญ่ครับผมความงามนี่แหละ ความงามครับผมติดแต่ยามเลยวุ่นจะหนาใครเหมือนกับเพราะว่าทางนี้รอบที่สองผมบ่ได้มายามครับผมมันไกลแล้วก็ลกคนจนฮอดสิเกือบตีสามครับผมยังได้นอน นี่แหละอ่า ที่มัน หนูใหญ่แล้วครับตัวนี้ ครับผมเดี๋ยวขอปลดก่อนก่อนนะครับ ไปรุ่นหลังต่อไปเลยครับนี่โอ้ ตัวไข่แน่ครับตัวความงามเลยแต่ว่าหนาไข่เบิด ใส่ไปพุ่นครับนี่ครับหลากว่าถางเป็นทางออกมาหมดเลยอ่ะครับมันๆครับผม ครับผมสำหรับเตรียมที่สามของเรากันเล่นลีแล้วครับ หอมเลย <laughs> เอ้าพิ้วเลยครับ อืม เป็นหนูพุกใหญ่เลยครับผมแต่ว่าเป็นลูกหนู โอ้ ตัวไข่แน่อยู่ครับ <laughs> ตัวไข่แน่อยู่มิกกี้เมาส์ <laughs> ครับผมนี่แหละโอ้พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ สมกับมาหาสมกับตั้งใจมาอยู่ครับฮะ โอ้แบบไข่แน่อยู่ครับแต่เป็นลูกมันประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละนี่ <laughs> พอหากินเองได้นี่แหละ ไปไปเบิ่งไปลุ้นกันตัวต่อไปครับผม กูบ่วงทางนี้ใกล้สิหมดแล้วเหลืออีกฝั่งทางหนึ่งครับ จะได้เตรียมกันอีกว่าครับ ก็ไปเบิ่งไปลุ้นกันครับผม นี่นะครับคุณลุงจอกหลอกไปถ่ายแล้วตัวนึงครับผมเป็นหนูพุกน้อยวะ ครับผมดิ แม่นครับ หนูตีนตำนั่นเองครับผมอ่ะ เดี๋ยวก็ได้ประสบความสำเร็จอยู่แล้วครับยามบ่วงมาได้ถึงขนาดนี้แล้ว ถือว่าใครแน่ครับ สี่แต้มวะแม่นเนาะ อาจจะแม่นนะครับเพื่อว่าขาดไปหลังหนึ่งนะครับห้อยกัดลักมุนหนุ่ยปุยเลยเห็นแต่ส่วนปลายลักทางปลายมันนะครับเนาะ ไปหาลุ่นตัวต่อไปครับเดี๋ยวเขาเจ้าจะเหยียบบ่วงมุนหมดเหรอ เพิ่นกับเขาเจ้าขี่รถอีแท็กมาอยู่ <laughs> รถไถนา ตับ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 มาอยู่ครับ เบิ่งกันเด้อครับวันนี้ จะเป็นยังไงสิได้เตรียมกันว่ากะจังไปรุ่นยุทับเลยครับวันนี้ ครับผมสรุปผลตอนเช้า ท่านเถา
นั่นก็เห็นแต่แล้วอยู่รถก็เปิดประตูเอานั่นมองเจ้านั่งเจ้าเด้เข้าไปหั่น
ท่านเถายายเบิดได้จักตัวได้สิบหกตัว ยายเหลือได้สิบสองครับผม ไอ้ย้วนได้ยี่สิบเอ็ดตัว ขอบคุณครับยายคูณได้สิบตัวผมได้ยี่สิบหกตัวทั้งหมดกับแปดสิบห้าตัวครับผม
สามสิบเก้าหมู่นี่ สามสิบเก้า
ไป
เดี๋ยววะ
หมดละ กองเก่งเพลง
เจ้ เอ็ดผลงาน
ได้ได้งูเห่าตัวหนึ่งครับผม
เออ
นี่ครับ
อันนี้ของพันเท่าเรานี่
มันเต่าไปก่อนเหมาะหัวมาก มาจิพัดเพชรว่าสัน
ถ้าแกนี่สิหนึ่งหมู
หกสิบเอ็ด
เออ
หกสิบเอ็ดจึงจึงโมอยู่นี่
คือสิเทิงหมู่นั่นบ่หกสิบเอ็ด
อืมอืม
คือว่าแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ็ดกินกับจักโตกับมัน
ไอ้ตัวนั้นก็ว่าได้ไว้นับใจแล้ว
จะกินสิบ จะกินสิบตัว
โอ้ตัวนั้นหมู่นั่น
ไม่กินคลิปโต
นี่แหละโอ้
ของพ่อได้จักตัวบ่
คักขนาดคักขนาด
เศร้าเอ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขอเสียบไมค์ก่อนยันไมค์มันช็อตนะครับผมเลยว่าท่านเสียบ ช็อตบ่เนาะ
ตัวนี้ตัวนี้
ครับนี่แหละ อยู่กับนี่เลยกับทุกคู่ทุกคนอยู่นี่ก็โอ้ถือว่าโอเคผ่านมันๆอยู่ครับ
ผู้ใดแน่ละเว้าก็ผู้ใด
บอกผู้เดียวแล้ว <laughs>
มึงเห็นหยังถ่ายรูปบ่สมอง
ถ่ายวิดีโอนี่แล้ว
ถ้าวิโอไปเขาเบิ้ง
ถ่ายผู้ใดเบิ่ง
โอ้ถ่ายเขาเบิ่งนั่นแหละคนเบิ่ง
พวกไหนเขาเบิ้งเขาเบิ้งมากกับเบิ้งแต่เนาะ
ว่าแต่ผู้ไปไทยไปอยู่ต่างประเทศประเทศนั่นแหละเขาเจ้า
โอ้เขาเจ้าก็เห็นจังบ่
หาเบิ่ง
เห็นกูเนาะ
อืมเอาขึ้นมาถ่ายกองมุงน้ำเอา
คักอยู่ครับคักอยู่คักอยู่
เอา เอ้ยเอามากองให้มันถ่ายเอา
เฮ้ยม่วงมึงมัน
หมาสิรักขาบมึง
แม่นอยู่ เขาคือไปอยู่พุ่น
ทางบอกย้อนตัวว่า
อืม
นี่ครับ
จน
ถือว่าหมานอยู่
ลูกมันยังสิมันก็ออกไปกินบ่
ก็เจ้ายังเอาตัวน้อยกว่านี้อีกอันนี้ยังงามกว่าเขาอยู่เด้อก็เจ้าเอามาบ่มีตัวจั่งซี้นะมี
นี่นั่นเนี่ย
ตัวตัวซ้ำนี่แหละเออตัวซ้ำนี่ว่าได้สิบตัวยี่สิบตัวซั่นผู้หนึ่ง
กัดมือมาเศร้านี่เสียง
นี่นะตัวใหญ่กว่า
สั่งกิโล
ปล่อยมัน
เออ
ของไอ้ก้อนมั้ง
เนี่ย สั่งกิโลใส่กันนี่ก็
ตัวน้อยคือนี่
<laughs> ต่างกันอยู่ดอก
แล้วก้อนจะรับไหนขึ้นไป
ได้หกสิบเอ็ด
หมูเขาบอกไม่คม
อันนั้นได้เก้าสิบ
อืม นี่ก็
ก็สิบ่บ่มีหนูสิดิ
มีอยู่ส่วนมากที่ข้อยได้ ส่วนมากที่ข้อยได้แต่หนูตัวไคแหน่ดอกตัวน้อยก็ได้แหน่แต่หั้นบ่หลายปานใด
เบิ่งหนังก็ได้ป่ะ
นี่ล่ะให้เบิ่ง รอบเช้าผมได้แปดตัวใหญ่เหลือได้จักตัวได้หก ยายเบิดก็ได้หกตัวเจ็ดตัวบ่ ยายคูณได้สองซั่นไอ้ย้วนได้หกตัวคือกัน
ไม่ได้เลยเขาจะพูด
ถือว่าหมานๆประสบความสำเร็จอยู่ครับมื้อนี้
ผู้นี่สิบไหมผู้นี่ผู้นี่
มามายายเบิดมาปิดคลิปให้นะ นี่ล่ะมาปิดคลิปให้นะ
อ่า
กระจอกเนี่ย
อ่านี่เด้อผลงาน
อืม
ของขึ้นนี่
อืม
ผลงานพญเบิด
เออทีมงานของไงเบิด นี่ละ ก็ มีใหญ่มีน้อยเนี่ย แต่มื้อนี้ ใหญ่อยากหลายอยู่
บอกผู้ใดฟังเลย
ก็ขอบคุณหลายๆที่ติดตามไงเบิดมาตลอด ขอบคุณ ทุกคน
ผู้ใดอ่ะ
โอเคครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยว
บอก บอกลาคนบ่
มันสิสวยสิได้เฮ็ดถอนขนอีก
ครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้วมาแต่มาฮอดว่าหั้น
เออตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วตัวว่าสิเฮ็ดแล้วก็
เฮ็ดแล้วจะมากินน้ำกัน
เออ
เดี๋ยวเราจะมากินนำกันเนาะ
เออ
นั่น ถ้าหนา วันศุกร์หรือพฤหัสจึงพอกันไหม
นี่พัด
น่ะ
พักจักมื้อสองมื้อก่อน
อืมพักจักมื้อสองมื้อก่อนผม
เดี๋ยวจึงจะออกล่าใหม่นะครับเนาะนี่แหละผลงานที่ได้มาก็ได้
พักชาร์จไฟก่อน
นะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เด้อทีมงานอีสานบ้านนาสตูดิโอของเราก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมคลิปหน้าเราจังมาพบกันใหม่นะครับเนาะสิพาไปหาทางใดอีกก็จังติดตามดูกันต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ คำบอกคำจาคำใดที่มันบ่สุภาพกิริยาท่าทางอันใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยให้ท่านผู้ชมไปหลายๆนะครับเนาะสำหรับ คลิปนี้ทีมงานอีสานบ้านนาสตูดิโอก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ลาพี่ลาน้องโอ้ตัวใหญ่ใครเนี่ยอยู่ครับตัวตุ้มนี้ตุ้มนี้ก็น้อยเนี่ยอ่ะใหญ่เนี่ยหน่อยเนี่ยปนกันครับผมไป
โอ้คนเดียว